สวัสดีครับท่านผู้ชมอ้ายวีระคนชัยภูมิ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม สำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรต้นนี้เนาะครับเนาะและก็มาเบิง ว่าใบดอกเมล็ดของเขาเป็นจังใดมาชมมาเบิงมาเรียนรู้กับอ้ายวีระกันเลยครับนี่คือสมุนไพรต้นครอบจักรวาลหรือว่าต้นกองเข่าน้อยเด้อ บ้านเฮาสิเอิ้นว่าต้นกองเข่าน้อยนะครับสมัยก่อนแต่เป็นเด็กเล็กเด็กน้อยนี่จะเอาผลเอาหมากของเขานี่ไปเล่นเฮียนน้อยกันอืมสมัยนั้นเนาะครับเนาะเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วห้าสิบปีคืนหลังเนาะท่านผู้ชม ลักษณะของลำต้นนะครับเอาเบิ่งลำต้นกันก่อน นี่คือลำต้นของต้นกองเข่าน้อยนะครับเด้อ นี่เขาจะเหมือนกันกับต้นปอนะครับ และความมั่นความอ่าที่เขาเอาเปียกของเขานะครับ เอาเปียกของต้นนี่ไปเป็นปอเอาไปมัด อ่ามัดสิ่งมัดของได้เด้อท่านผู้ชมเด้อเขาสีมันขนาดนะครับนี่คือลำต้นของเขา ถ้าเขายังบ่ทันแก่จัดนี่จะออกเป็นสีเขียวลักษณะนี้นะครับ เมื่อเขาแห้งเขาแห้งไปนี่ เขาก็จะมีสีน้ำตาลอ่าสีน้ำตาล หมอกๆไปนะครับเนี่ยถ้าเขาแก่แล้วเด้อและลักษณะใบ ใบของต้นครอบจักรวาลนี่นะครับจะเหมือนกันกับรูปหัวใจเด้อท่านผู้ชมเด้อจะเหมือนกับรูปหัวใจแล้วครับและใบของเขานี่เขาเมื่อเขาเขาจับเบิง ก็จะเป็นนุ่มๆเป็นนุ่มๆเป็นขนกำมะหยี่นิดๆนะครับลำต้นกิ่งคือกันเด้อท่านผู้ชมเด้อเขาจับเบิงที่เขาจะรู้เลยว่ามันเป็นเป็นนุ่มๆนะครับ เป็นนุ่มๆแต่ว่าบ่ระคายผิวหนังเด้อท่านผู้ชมเด้อและสำหรับดอกนะครับสำหรับดอก ดอกของเขาจะเป็นสีเหลือง ตอนนี้ต้นนี้ยังยังบ่มีดอกยังบ่ทันได้บานนะครับนี่นะครับเด้อ ดอกของเขาชัดบ่เนาะภาพเนาะ อืมเป็นมัวๆเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับดอกจะออกเป็นสีเหลืองลักษณะนี้เด้อ เพราะว่าไทยอากาศมันครึ้มนะครับมันครึ้มอยู่มันก็เลยอาจจะบ่บ่เห็นชัดปานใดเด้อครับเนาะ ดอกจะเป็นสีเหลืองนะครับเด้อ นี่นะครับมันยังบ่บานถ้ามันบานหรือไงผมจะคอยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งตลอดนะครับสำหรับต้นนี้ผมอนุรักษ์ไว้อยู่ในสวนของผมนี่ละ ในสวนสมุนไพรนี่ละผมจะได้เอามาทำคลิปให้ทุกคนได้เบิ่ง สำหรับเมล็ดผลนะครับนี่เด้อเมล็ดผลของเขาเด้อ นี่นี่นะครับมันจะเหมือนกับกระติบเขาเหมือนกับกองเขา จึงถูกเรียกว่าต้นกองเขาน้อยเด้อครับเด้อ นี่แหละผลหมากของเขา สำหรับสรรพคุณนะครับสรรพคุณของต้นกองเขาน้อยนี่เด้อ ประโยชน์ของเขานี่สุดยอดเลยนะครับผู้ใดที่เป็นเบาหวานนะครับเด้อเป็นเบาหวานนะครับ และเป็นแผลจากเบาหวาน ให้เฮานำเอาต้นครอบจักรวาลเด้อสำหรับผู้ใด เอ่อที่เป็นเบาหวานนะครับเอาต้นครอบจักรวาลเอาผลของเขาเด้อท่านผู้ชมเอาผล เอาผลเอาเมล็ดของเขานั่นแหละ เอาที่มันแห้งแล้วนะครับเอาที่มันแห้งแล้ว ที่มันแห้งติดต้นนะครับบ่แม่นเอาที่มันร่วงมันหล่นเด้อสำหรับต้นครอบจักรวาลน่ะผลเมล็ดของเขาแห้งนี่มันที่ติดอยู่นี่เลยนะครับเขาที่บ่มีร่วง เขาที่บ่มีร่วงลงจากดินเขาจะแห้งติดต้นเลยให้เฮาน้ำเอาประมาณแปดถึงเก้าผล แล้วก็ไปต้มน้ำสองลิตร ต้มให้เดือดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ยกลงดื่มกินในขณะที่กำลังอุ่นเช้ากลางวันเย็นครั้งละแก้วเด้อ สำหรับผู้ใดที่เป็นเบาหวานนะครับและ แผลจากเบาหวานเฮาก็นำ น้ำน้ำที่เฮาต้มนั่นนะครับอุ่นๆนั่นไปล้างแผลพร้อมไปล้างแผลที่เป็นอยู่ตามเท้าของเฮานั่นเด้อแผลจากเบาหวานเด้อครับเด้อ ลองเฮ็ดลองทำเบิ่งบ่เสียหลายนะครับ และสำหรับผู้ใดที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับเป็นสะเก็ดเงินเฮาก็เอา ต้นครอบจักรวาลนี่นะครับเอาทั้งต้นเลยเด้อ เอาทั้งต้นแต่อย่าเอารากนะครับสำหรับผู้เป็นสะเก็ดเงิน แล้วก็สับเป็นท่อนเป็นชิ้นเอาประมาณหนึ่งองค์มือเฮาองค์มือใหญ่ๆเฮานี่แหละแต่ว่าเอาไปตากแดดให้มันแห้งก่อนเด้อแล้วก็นำมาต้มน้ำสองลิตรดื่มกินเช้าเย็นเช้าเย็นครั้งละแก้วคือกันผู้ใดที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับ อันนี้คือเฮาต้มดื่ม และถ้าเฮาสิต้มอาบนะครับ ถ้าเราสิต้มอาบเพราะว่าเฮาต้มดื่มกินนั่นก็คือไปรักษาภายใน เพื่อขับออกจากภายในในร่างกายของเฮาและ ถ้าเฮาจะต้มอาบเพื่อรักษาภายนอกเพื่อให้แผลสะเก็ดของเฮา มันตกหายเร็วนะครับเฮาก็เอาต้นครอบจักรวาล สมมุติว่าเราจะต้มเอาประมาณกิโลนึงนะครับเนาะต้นครอบจักรวาลหนึ่งกิโล และเฮาก็มาเอาต้นชุมเห็ดเทศนะครับ นี่คือต้นชุมเห็ดเทศตัดเอาทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกคือกันนะครับ เอาหนึ่งกิโลคือกัน แล้วเฮาก็มาเอาหัวของขมิ้นดำนะครับนี่คือต้นขมิ้นดำเด้อนี่เด้อที่ผมปลูกไว้นี่เฮาก็มาเอาหัวของต้นขมิ้นดำ สำหรับต้นขมิ้นดำเฮาบ่ต้องเอาเยอะก็ได้เพราะว่าพวกนี้มัน อ่ามันสิหายากแน่เฮาก็เอาประมาณจากแง่งแง่งใหญ่ๆหรืออ่าแง่งใหญ่ๆเลยแหละท่านผู้ชมเอาประมาณคืบประมาณคืบนี่นะครับหัวของเขาที่อยู่ใต้ดินนี่เด้อ เอาประมาณคืบนึง เอาสามอย่างนะครับมี ขมิ้นดำ ต้นชุมเห็ดเทศ ต้นครอบจักรวาลสามสิ่งสามอย่างนี่นำไปต้มกับน้ำเฮาสิต้มใส่กระปิ๊บหรือต้มใส่หม้อหนึ่งก็ได้ เฮาต้องต้มเยอะๆนะครับเฮาเอาครอบจักรวาลลงเอาชุมเห็ดเทศลงเอาขมิ้นดำลงแล้วก็เติมน้ำเยอะๆต้มให้มันเดือดกะว่าให้ อ่าสมุนไพรที่เฮาเอาใส่หม้อต้มนั่นมันออกเป็นสี อ่าคือใส่ได้แล้วเฮาก็เอาไปเทใส่ภาชนะ เฮาสิเอาอ่างบักใหญ่เลยเด้อท่านผู้ชมเอาอ่างบักใหญ่เอาอ่างปูนก็ได้นะครับเอาใส่น้ำเยอะๆเพื่อให้เฮาลงไปนอนแช่เด้อ แล้วเฮาต้มเสร็จปุ๊บเฮาก็เทลงกับน้ำที่เฮาเตรียมไว้ ให้มันท่วมตัวคนนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็คนๆให้เข้ากันดีๆแล้วเฮาก็ ลงลงนอนลงนอนแช่เลยนะครับผู้ที่เป็นสะเก็ดเงินเด้อลงนอนแช่เลย ให้นอนแช่ย่างหน่อยนี่จากยี่สิบถึงสามสิบนาทีเลยนะครับ อันนี้เฮาคือต้มอาบต้มรักษาภายในเด้อบ่บ่แม่นว่าอาบนะครับคือให้ลงนอนแช่เลย ประมาณนี้นะครับยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีเลยนะครับ ให้ทำอาบไปมือนึง ทำจากสองครั้งก็ได้เด้อท่านผู้ชมสองครั้งก็ได้หรือถ้าเฮาบ่มีเวลาเอาวันละครั้งก็ได้ยังดีนะครับแล้วเฮาก็ต้มดื่มต้มกินอ่าไปพร้อมต้มอาบไปพร้อมสำหรับผู้ใดที่เป็นสะเก็ดเงินเด้อบ่แม่นต้มอาบนะครับคือให้ลงนอนแช่เลย เฮาก็นุ่งผ้า อ่านุ่งผ้า แก้เสียออกสำหรับผู้ชายผู้หญิงเขาก็นุ่งธรรมดาของเขานุ่งส่งกะสั้นแล้วก็นอนใส่เสียแล้วก็นอนถ้ามันมีตรงที่บริเวณหัวเขาเขาก็ตักน้ำมาตักมาโพกหัวโพกอย่างล่างหัวเขาเขาก็มุดน้ำลักษณะนี้เด้ออย่างหน่อยก็จากยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีนะครับ อันนี้คือเขาใส่รักษาภายนอกเด้อและประโยชน์สรรพคุณของเขานี่ยังมีอีกนะครับสำหรับต้นครอบจักรวาลนี่ผมเอามาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังอ่าพอสังเขปไปก่อนนะครับเนาะคลิปมันสิยาวเฮ็ดยาวหลายเพิ่นก็ว่า เฮ็ดสั้นหลายก็ว่าบ่รู้เรื่อง อืม จักจังใดดอกท่านผู้ชมเอ้ยอ่ะจังใดกะ สิแล้วแต่ที่คอมเมนต์มาว่ากันจังใดเนาะท่านผู้ชมเนาะผมก็จะทำหน้าที่ของผมไปที่แหละหาความรู้สาระดีๆมาฝากมาต้อนให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมผู้ใดบ่มักกะผ่านอืมผู้ใดอยากมาเรียนรู้อยากมาฮู้จักกะ ชมต่อไปเนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดบ่อันนั้นกะผ่านได้เด้อครับเด้อบ่ได้ว่าบ่ได้ห้ามบ่ได้ บังคับผู้ใดนะครับบ่ได้บังคับกันเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมนำก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและประสบผลสำเร็จในด้านโชคลาภตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน สำหรับผู้ใดคิดว่าคลิปของอ้ายวีระคนชัยภูมิมีสาระมีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดรูปหัวใจและกดแชร์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้ผู้อื่นเพื่อได้เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเข้ามาเรียนรู้นำกันนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนมีเงินร้อยล้านกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ อ้ายวีระคนชัยภูมิสวัสดีครับ